สุกส่วนแน่นอนพี่น้องเอ้ย สุกแน่นอนส่วนแน่นอน มอง บ่ค่อยได้ไปอันนี้ก็เขียวเสวยพี่น้องนี่ ล็อกล็อกห้าหกปีนะครับ ล็อกนี่มัน บ่ทันหลายๆปีปานใดนะครับ เก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อย เห็นบ่อันนั้นล่ะเจ็ดแปดปีแล้วล็อกนั่น ล็อกนี่สองปี นี่ บักม่วงล็อกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาบักม่วง เฮ้ยพุ่นอัศจรรย์ อัศจรรย์หลายบักม่วงเกิดหลายหน่วยแก่เฮากับเก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อย เห็นบ่พี่น้อง บักม่วงสุก เอายางอ้อมทั้งพี่ ยางอ้อมทั้งพี่น้อง บักม่วงสุก เอายางอ้อมทั้งพี่ ยางอ้อมทั้งพี่ บ่ได้ต่อยหรอก แต่ว่าเฮาสิหาบักม่วงสุกเลยเนี่ยหากินบักม่วงซ้อน อืม มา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 พี่น้อง ขึ้นนี่พี่น้อง ฝนตกมือเช้าก็มือขึ้นนี่แหละโอ้ยมีบักม่วงสุก บ่น้อวะ อืม ยามมาทั้งพุ่นเนาะพี่น้องเก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อย อืม อืม เห็นบ่เออ สุกส่วนแน่นอนพี่น้องเอ้ย สุกแน่นอนส่วนแน่นอน ได้บักม่วงแก้วบักม่วงแก้วได้พี่น้องบักม่วงแก้วเอาไปกินกับ ข้าวเหนียวโอ้ยบาดกินกระแสบใบข้าวกระแสบบาดนี้เฮาไปทั้งเอาตัว โอ้ยสองเลยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวยางไปเอาไปหรอก หวานเลยพี่น้องหวานเลย หวานเลยพี่น้องหวานเลย โอ้ยเสียงบะลืมฮึบหับแต่น้องพี่น้องเลย ว่าสิมาหาบักม่วงไปกิน ฝนตกมือ เฮ้ยพุ่นอัศจรรย์ อัศจรรย์หลายบักม่วงเกิดหลายหน่วยแก่เฮากับเก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อย เห็นบ่ หวานเลยพี่น้องหวานเลยขึ้นนี่พี่น้อง ฝนตกมือเช้าก็มือขึ้นนี่แหละโอ้ยมีบักม่วงสุก บ่น้อวะ อืม ยามมาทั้งพุ่นเนาะพี่น้องนี่ โอ้ สุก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  มีอยู่ในสุกลูกพี่น้อง หน่วยสุกมี บ่ได้ต่อยหรอก คุณแล้วพี่น้องหลายเลยอันนั้นล็อกไงเลยพี่น้อง เอาตัว โอ้ยสองเลยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวยางไปเอาไกลล็อก นี่ บ่ได้ต่อยหรอก เอาตัว โอ้ยสองเลยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวยางไปเอาไกลล็อก คุณแล้วพี่น้องหลายเลยอันนั้นล็อกไงเลยพี่น้อง ม่วงกันสิบ่ได้บักม่วงสุกกิน ไอ้ยางไปพี่น้อง มองไหนเฮาไปดูเฮาก็บ่คอยไปดิ เฮาไปเก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อย เห็นบ่ โอ้ สุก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  มีอยู่ในสุกลูกพี่น้อง หน่วยสุกมีกูละโอ้ยอัศจรรย์ อัศจรรย์แล้วพี่น้องแซงนี่หลายขนาด เฮ้ยพุ่นอัศจรรย์ อัศจรรย์หลายบักม่วงเกิดหลายหน่วยแก่เฮาก็ โอ้ยเสียงบะลืมฮึบหับแต่น้องพี่น้องเลย ว่าสิมาหาบักม่วงไปกิน ฝนตกมือมอง บ่ค่อยได้ไปอันนี้ก็เขียวเสวยพี่น้องนี่ ล็อกล็อกห้าหกปีนะครับ ล็อกนี่มัน บ่ทันหลายๆปีไปเลยนะครับขึ้นนี่พี่น้อง ฝนตกมือเช้าก็มือขึ้นนี่แหละโอ้ยมีบักม่วงสุก บ่น้อวะ อืม ย่างมาทั้งพุ่นเนาะพี่น้อง ได้บักม่วงแก้วบักม่วงแก้วได้พี่น้องบักม่วงแก้วเอาไปกินกับ ข้าวเหนียวโอ้ยบาดกินกระแสบใบข้าวกระแสบบาดนี้เฮาไปทั้ง แต่ว่าเฮาสิหาบักม่วงสุกเลยเนี่ยหากินบักม่วงซ้อน อืม มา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 พี่น้อง เขาบอกไปคว้างเก่าเลยพี่น้อง หวานเลยพี่น้องหวานเลย คุณแล้วพี่น้องหลายเลยอันนั้นล็อกง่ายเลยพี่น้อง หวานหวาน นั่นของแม่พันธีทอง อันนี้หัวนกก็มีแบบหัวนกครับแต่เดี๋ยวทำนี่ตัวพี่น้องไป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 เมียบ้านเมียบ้านเฮาไป โอ้ สุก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  มีอยู่ในสุกรู้พี่น้อง หน่วยสุกไม่มอง บ่ค่อยได้ไปอันนี้ก็เขียวเสวยพี่น้องนี่ ล็อกล็อกห้าหกปีนะครับ ล็อกนี่มัน บ่ทันหลายๆปีปานใดนะครับพูดแล้วไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น ใหญ่มองใหญ่มองพี่น้อง ทั้งปีมีบ่นี่ ปูละโอ้ยอัศจรรย์ อัศจรรย์แล้วพี่น้องแซงนี่หลายขนาด เขาบอกไปคว้างเก่าเลยพี่น้อง คว้างพุ่นแล้วไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น ใหญ่มองใหญ่มองพี่น้อง ทั้งปีมีบ่นี่ นี่ หวานหวาน นั่นของแม่พันธีทอง อันนี้หัวนกก็มีแบบหัวนกครับแต่เดี๋ยวทำนี่ตัวพี่น้องไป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 เมียบ้านเมียบ้านเฮาไป หวานเลยพี่น้องหวานเลย ล้วนไหมไหมล้วนไหมไหมนี่คือสิแม่นล้วนมือเศร้าล่ะพี่น้อง หวานเลยพี่น้องหวานเลยหวานหวาน นั่นของแม่พันธีทอง อันนี้หัวนกก็มีแบบหัวนกครับแต่เดี๋ยวทำนี่ตัวพี่น้องไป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 เมียบ้านเมียบ้านเฮาไป โอ้เสียงบลืมครับแต่น้องพี่น้องเลย ว่าสิมาหาบักม่วงไปกิน ฝนตกมือกูละโอ้ยอัศจรรย์ อัศจรรย์แล้วพี่น้องแซงนี่หลายขนาดเอ้ย ต้นนี้ก็พอท่านนี่สุก ไปเบิ้งต้นพุ่นเบิ้ง ต้นพุ่นมันสิสุกบ่พี่น้องไปเบิ้งนะขึ้นนี่พี่น้อง ฝนตกมือเช้าก็มือขึ้นนี่แหละโอ้ยมีบักม่วงสุก บ่น้อวะ อืม ย่างมาทั้งพุ่นเนาะพี่น้อง นี่ บ่ได้ต่อยหรอก หวานเลยพี่น้องหวานเลย ล้วนไม่ไหมล้วนไม่ไหมนี่คือสิแม่นล้วนมือเศร้าล่ะพี่น้อง เรื่องเก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อยอืม อืม เออ เห็นบ่ เขาบ่ไปคว้างเก่าเลยพี่น้อง คว้างเอ้ย ต้นนี้ก็บ่ทันได้สุก ไปเบิ่งต้นพุ่นเบิ่ง ต้นพุ่นมันสิสุกบ่พี่น้องไปเบิ่งนะมอง บ่ค่อยได้ไปอันนี้ก็เขียวเสวยพี่น้องนี่ ล็อกล็อกห้าหกปีนะครับ ล็อกนี่มัน บ่ทันหลายๆปีปานใดนะครับเก่าเฮาบ่ไปมื้อนี้เฮาไปคว้างไม้เรื่อย เห็นบ่ปูละโอ้ยอัศจรรย์ อัศจรรย์แล้วพี่น้องแซงนี่หลายขนาด คุณแล้วพี่น้อง